ต้นที่แสดงอาการรั่ว ที่เราจะปรากฏให้เห็นนะครับ ยกตัวอย่างอย่างต้นนี้นะครับ เจาะมาแล้วน่าจะเกินสองเดือนแล้วนะครับ ตรงบริเวณรอบๆกระเป๋าตรงนี้นะครับ หนุ่มสวนยางไม่ได้ ซีลด้วย ซิลิโคนหรือกาวกาวเหนียวนะครับ พออายุได้ประมาณเดือนกว่าๆเนี่ย ก็จะเจออาการที่ว่า น้ำยางลดนะครับ ซึ่งปกติน้ำยางเข็มหนึ่งเนี่ย ก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ขึ้นมาเกินครึ่งถ้วย ตอนนี้เหลืออยู่ ก้นถ้วยนะครับ ลักษณะเนี้ยก็เป็นการบ่งบอกว่าตรงเนี้ย มันเกิดอาการรั่วนะครับ วิธีการเช็ค ในเบื้องต้นนะครับ ง่ายๆ หลังจากที่เราเติมก๊าซไปแล้วนะครับครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเจาะไปแล้วตอนนี้ก๊าซอยู่ได้ประมาณ ตอนนี้ก๊าซน่าจะได้อายุสองวันแล้วนะครับ การเช็คว่ามันรั่วหรือไม่รั่วเนี่ยเรา เราลองกดดูครับ ตรงไซลิงเนี่ยนะครับ ออกแรงกดเข้าไป ทีนี้ตอนมันเด้งกลับมาเห็นไหมครับ มันเด้งกลับมาไม่ไม่สุด เด้งกลับมานิดเดียวนะครับ ถ้าเรากดค้างไว้ให้นานขึ้นปุ๊บเนี่ย อากาศหรือก๊าซข้างในเนี่ยมันก็จะหมดเลยนะครับ หมดไปเลย ในระบบ แสดงว่าในระบบตรงนี้มันมีอาการรั่ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะรั่วจากขอบตรงนี้นะครับ ซึ่ง ต้นยางเนี่ย ถ้าใช้ระบบเจาะเนี่ย หากเกิดปัญหาตัวนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ย ผลผลิตมันจะลดลงเลย ซึ่งทางแก้นะครับ ถ้าหากว่าเจาะ รอบรอยแผลเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย หนุ่มสวนยางแนะนำให้ให้ย้ายนะครับ ย้ายจุด ย้ายขึ้นไปข้างบนนะขยับขึ้นไป เนื่องจากว่า บริเวณเปลือกเนี่ยมีเอทิลีนอยู่บ้างแต่ไม่มากนะครับ กระจายอยู่ตรงนี้แล้ว สภาพเปลือกตรงนี้เขาเขาคุ้นชินกับการ การให้ผลผลิตโดยที่ใช้ฮอร์โมนนะครับ พอเราขยับขึ้นมา ต้นยางก็จะไม่ต้องปรับตัวมากนะครับ เพียงให้เราติดตั้งแล้วก็ให้ฮอร์โมนไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย พอเราเจาะปุ๊บเนี่ย ผลผลิตมันก็จะออกมาเลย ไม่ต้องรอนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ให้ให้เห็นว่า ต้นยางต้นนี้ รั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องทำการย้ายจุดนะครับ ส่วนต้นนี้ ก่อนหน้านี้ก็เกิดอาการรั่วนะครับ คือด้านบน ด้านบนนี้นะครับ ต้นยางเจาะไปแล้วประมาณสองเดือนเหมือนกันครับ แล้วเกิดอาการรั่วนะครับ รั่วแล้วก็ย้ายนะครับ ทีนี้เนี่ยพอย้ายปุ๊บเนี่ย ถ้าสูงไปอีกเนี่ยทำงานยากต้นยางก็เลยขยับลง ขยับลงจากรอยเดิมนะครับหนึ่งฝ่ามือ ตัวนี้เจาะไปได้ เข็มนี้เป็นเข็มที่สี่นะครับ ให้ฮอร์โมนครั้งที่สอง ถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าต้นที่ตอบสนองดีเนี่ย ก็มีศักยภาพในการให้ให้ผลผลิตเนี่ย เข็มเดียวนะครับเนี่ยถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตร เกือบเต็มนะครับ ซึ่งน้ำยางยังไม่หยุดไหลนะครับ ถ้าเราปล่อยให้เขาไหลไปก็จะไหลไปอีกได้อีกสักพักหนึ่ง น่าจะขึ้นมาปริ่มๆเลยนะครับ นี่ครับ แต่ผลผลิตเริ่มลดปุ๊บเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าระบบเจาะเนี่ยมันจะต้องใช้วิธีการคือใช้อิทิลีนในการช่วยให้ผลผลิต หากรั่วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องทำการย้ายพอย้ายปุ๊บเนี่ยผลผลิตก็จะกลับมานะครับ เหมือนเดิม ให้ผลผลิตที่มากนะครับ